ไม้ใส่น้ำปูค่ะ เลยซื้อมานะคะ มีใบขิง ซื้อใบขิงมาด้วยเรียบร้อยค่ะ ไปตลาดนัดมานะคะเนาะ แล้วก็น้องนางก็ทักทายถนนสายนี้สวัสดีจ้าน้องจิราพรนะคะ ไปออกจากบ้านน้องเกียงไกรนะคะ แล้วก็ไปแวะหาพี่นันพี่น้องราตรีก็ไม่เห็นเปิดนะคะ เห็นก็เขาบอกว่า น้องบักหนวดก็มาไหว้ครับพี่อ้อยวัดสวัสดีทักทายสำเร็จก็ยังมาแวะทักทายพูดคุยขอบคุณค่ะนะคุณสมพงษ์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเนาะสำเร็จทั้งทุกด้านดีค่ะน้องนานะคะขอบคุณครับที่ออกมาโดยไลฟ์สดผมจะทำคลิปเดียว ต้องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อ๋อใช่ค่ะเนาะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ทุกคนค่ะเนาะบางก็เลยไม่เห็นกันนะคะเนาะส่วนใหญ่จะไปเห็นในไลฟ์บ้านเพื่อนๆนะคะ เนาะเปิดบ้านกี่โมงก็บอกได้นะคะเนาะแล้วก็น้องนางก็ทักทายยายนางสวัสดีค่ะยายนางนะคะคุณนางทักทายน้องแล้วค่ะเนาะของคุณวิพัฒน์ชื่อเรียกชื่อเล่นชื่อเบียร์ก็ได้นะคะผมมันง่ายๆอ๋อค่ะเนาะหรือน้องเบียร์นะคะเนาะผลมันจะคล้ายๆกันอาจจะแบบเพี้ยนๆกันนิดนึงนะคะเนาะอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะคะ ไอ้ฉลองบอกรับสายลูกค้าก่อนขอบคุณค่ะนะคะ ไม่เป็นไรค่ะเนาะรับสายได้ค่ะทำธุระที่พวันวรรณรัตน์นะคะเนาะที่จะบอกข่าวดีว่าป้าทิพย์ค่ะสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็น creator นะคะรอการอนุมัติอยู่นะคะเนาะ หมดแรงเลยวันนี้นะคะไม่เป็นไรค่ะเนาะคุณพูนพิพัฒน์กำลังรับชมค่ะ คุณสมพงษ์นักธรรมก็กำลังรับชมค่ะเนาะไม่ได้เจอคุณสมพงษ์นานแล้วนะคะคล้ายๆว่าจะมีข้อความค่ะ มีกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ว่าพี่หวานเปิดบ้านนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วพี่หวานบอกส่งกำลังใจให้ค่ะนะคะ น้องอ้อยนะคะป้าทิพย์ขอตัวนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยายนางก็ขอตัวนะคะเดี๋ยวสักพักอ้อยก็จะลงแล้วค่ะแล้วก็ทักทายเพื่อนๆก่อนสักพักนะคะน้องชลินก็บ้านอ่ะ เพื่อนเยอะค่ะอบอุ่นมากๆนะคะแค่ครึ่งชั่วโมงก็10 กว่าดวงตาแล้วเนาะ10 กว่าดวงตาแล้วก็สำเร็จเรียบร้อยนะคะเนาะวันนี้ก็ได้รับการตั้งค่ารอการอนุมัติอยู่นะคะเนาะก็คุณวันเพ็ญภูราชกำลังรับชมสวัสดีค่ะสวัสดีทักทายทราบค่ะน้องนันเปิดบ้านใหม่โมงครึ่งเนาะเปิดบ้านยืนยันตัวตนนะคะเนาะบ่ายโมงครึ่งนะคะเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะเนาะแวะทักทายพูดคุยสำเร็จก็ยังมาแวะทักทายพูดคุยขอบคุณค่ะนะคุณสมพงษ์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นเนาะสำเร็จทั้งทุกด้านแล้วก็ส่งหัวใจสีดวงให้นะคะคุณสงกรานต์ทักทายยายนางค่ะสวัสดีค่ะคุณยายนางค่ะสวัสดีทักทายคุณยายนางด้วยนะคะทักทายส่งกำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณมากด้วยนะคะ เนาะอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะลูก แล้วก็พี่โอก็ทักทายน้องชลินเช่นกันสวัสดีค่ะคุณชลินนะคะสวัสดีทักทายน้องชลินด้วยนะคะทักทายส่งกำลังใจค่ะแล้วก็ส่งหัวใจสีดวงให้นะคะคุณสงกรานต์ทักทายยายนางค่ะสวัสดีค่ะคุณยายนางค่ะสวัสดีทักทายคุณยายนางด้วยนะคะทักทายส่งกำลังใจซึ่งกันและกันขอบคุณมากทักทายพูดคุยนะคะ ของออยเฟรนดี้เพียงแค่นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ขอบคุณมากมากค่ะขอเวลาปิดบ้านนะคะขอบคุณมากมาก เห็นโปรไฟล์ป้าทิพย์เข้ามาแล้วนะคะเห็นโปรไฟล์ป้าทิพย์เข้ามาแล้วเนาะ ก็ทักทายพูดคุยกับอ้อยก่อนได้นะคะส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะคะเอาไปไหนลูก คุณสงกรานต์ก็ทักทายน้องนางสวัสดีค่ะคุณนางเอานี่ไปเรียนนะคะเนาะรถไปสีใบเทานะคะบอกป้าทิพย์นะคะ ว่ารถไปสีใบเทานะคะเนาะคุณน้องคุณพิพัฒน์บอกตอนนี้ผมขับ เป็นแอดมินไลฟ์อ๋อเปิดบ้าน7 โมงนะคะเนาะก็ใครว่างแวะทักทายวันนี้วันไหนที่พี่อ้อยตื่นเช้านะคะ จะแวะทักทายวันไหนตื่นสายก็ไม่ได้ไปทักทายต้องขอโทษขออภัยด้วยดีกว่าไปทำอย่างอื่นนะคะ ใช่ค่ะน้องบุญพัฒน์ใช่ค่ะเนาะน้องนางบอกว่ามาค่ะมาค่ะกำลังกินข้าวอยู่ค่ะกินข้าวไก่ทอดผ่านนะคะเนาะได้รับการตั้งค่านะคะเนาะได้รับการอนุมัติป้าทิพย์ก็ทักทายน้องบักหนวดสวัสดีค่ะบักหนวดนะคะคุณสมพงศ์บอกขอตัวก่อนครับขอให้ปังๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะน้องนางนะคะยายนางก็น้องนางก็สวัสดีรอบห้องค่ะสวัสดีทักทายค่ะเนาะใครได้อะไรทานข้าวเย็นมากนะคะนางบอกไม่เป็นไรจ้านะคะคมเช่นกันนะคะน้องภูมิพัฒน์ก็ทักทายคุณเรืองเดชค่ะสวัสดีครับพี่เรืองเดชนะคะสวัสดีครับพี่เรืองเดชนะคะเนาะคุณเรืองเดชก็เป็นฝาแฝดของ พี่หวานบอกยินดีกับป้าทิพย์ด้วยนะคะป้าทิพย์ก็สำเร็จเรียบร้อยนะคะตอนนี้รอการอนุมัติ14วันนะคะเนาะรอการอนุมัติอยู่นะคะห้องน้อยๆด้วยนะคะไม่แน่ใจว่าเปิดบ้านกี่โมงนะคะยังสะสมเวลาหรือว่าเปิดบ้านยืนยันตัวตนหรือเปล่าคะคุณมันเพนเนาะ ลูกจี๊บนะคะแล้วก็อรุณนี้ก็ทักทายน้องนันค่ะสวัสดีจ้าพี่นันคนสวยนะคะน้องนันบอกว่าเม้นห่างๆค่ะพอดีกำลังแกะพอช่วงนี้แต่ท่านแต่ละคนก็รอกันว่า14วันนะคะเนาะก็ยังไงถ้าก่อนที่จะผ่านก็เคลียร์หลังบ้านให้เรียบร้อยนะคะคุณสมพงศ์ก็ทักทายคุณอีนะคะอ้อยเฟรนลี่นะคะเนาะชื่อเล่นชื่ออ้อยนะคะเนาะก็เฟซชื่ออ้อยนะคะเนาะ อ้อยเฟรนลี่นะคะเนาะคี <laughs> ไม่เป็นไรค่ะนะไม่เป็นไรชื่ออ้อยค่ะเนาะถ้าเห็น AOY ก็คืออ้อยนะคะอ้อยนะคะเนาะคุณนิคมก็มาสวัสดีครับ30กว่าๆนะคะเขาถึงเปิดเนาะแต่ละท่านแต่ละคนจะไม่ความคิดจะไม่เหมือนกันแล้วแต่ค่ะเนาะก็เหมือนพี่อ้อยค่ะพี่อ้อยก็มาไหนเพราะเมื่อกี้ไปทักทายมาแป๊บหนึ่งค่ะเนาะขอบคุณมากค่ะที่แวะมาทักทายคุณมันเพนไม่ทราบว่าสำเร็จหรือยังเอ่ยเปิดบ้านช่วงกี่โมงนะคะเนาะก็ฝากโน้ตฝากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณไอ้ฉลองด้วยนะคะที่มอบดวงดาวให้ขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากไอ้ฉลองก็มอบดวงดาวให้อ้อยขอบคุณมากเลยนะคะน้องพ่อสวยสงกรานต์นะคะเนาะแล้วก็พี่หวานก็บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเช่นกันนะคะเนาะ คุณวันเพ็ญก็ทักทายพี่หวานปานีสวัสดีค่ะ เรียกสั้นๆว่าอ้อยก็ได้นะคะน้องอ้อยพรุ่งนี้ถ้าจะหยุดสักวันไม่ได้ไม่ดีใช่ไหม <laughs> ไม่ดีค่ะน้องก็เปิดแค่วันละชั่วโมงขอบคุณมากค่ะขอบคุณท่าน AI ด้วยนะคะเนาะที่ไอ้ประทิปมาพูดคุยกับอ้อยขอบคุณมากๆค่ะนะคะเนาะทุกคนนะคะพีเตอร์ทุกท่านนะคะน้องนางก็มาส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะไอ้ฉลองก็ทักทายน้องนางเช่นกันสวัสดีแล้วค่ะเนาะแล้วก็คุณสงกรานต์สวัสดีค่ะมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีทักทายคุณสงกรานต์ไม่แน่ใจว่าเจอห้องไหนนะคะเนาะมีส่งนั่นเนาะแต่ถ่ายทอดสดเฉยๆนะคะเนาะใครว่างก็แวะส่งกำลังใจได้นะคะเวลาน้องถ่ายทอดสดนะคะเนาะเรื่องกีฬาฟุตบอลน้อยสุดทักทายคุณนิคมค่ะ คุณสมพงศ์บอกว่าแวะทักทายครับไม่เจอกันนานเลยใช่ค่ะไม่ได้เจอกันนานเลยค่ะเนาะก็วันนี้ท่านเอ แวะทักทายพูดคุยกับอ้อยได้นะคะเนาะ นี้ค่ำยำค่ำยำแรงแล้วใครได้อะไรทานข้าวมั่งนะคะเนาะที่บ้านอ้อยก็ได้ส้มตำขอให้เดินทางปลอดภัยขอให้มีคลิปแตกแสนแตกล้านนะคะมียอดเหรียญเข้ารัวๆเช่นกันนะคะเนาะปักหนวดก็ทักทายป้าทิพวรรณสวัสดีครับนะคะป้าทิพทักทายค่ะคุณพื้นพัฒน์บอกผมครีเอเตอร์แนวท่องเที่ยวและกีฬาครับผมใช่ค่ะเนาะปกติก็จะเห็นเป็น ถ่ายทอดสดเกี่ยวกับไม่ได้ทำเองค่ะเนาะไม่ได้ทำเองค่ะส่วนใหญ่วันศุกร์นะคะจะไปซื้อตลาดแต่เมื่อกลางวันก็มีอะไรนะซุกี้อยู่ค่ะอยู่ในหม้อถ้าหิวแล้วนะคะเนาะแล้วก็พี่หวานบอกขอให้เหรียญปังๆนะคะนะคะ วังคุณพัฒน์บอกผมดำเนินการ เน็ตหมดอาชีพ ผมก็ทำคลิปเรียวเรื่องราวหมู่บ้านต่างๆและธรรมชาติโอเคค่ะเยี่ยมเลยค่ะนะน้องนางก็ทักทายใครกีฬานะคะส่วนใหญ่เนาะจะเข้าไปเจอนะคะเนาะเพราะว่าจะขึ้นหน้าฟีดนะคะกับสตอรี่นะคะเนาะพี่หวานก็ทักทายคุณนิคมเช่นกันสวัสดีค่ะนะคะคุณนิคมก็ทักทายพี่หวานปัดไม่ได้ทานโอ้ยกล้องปัดกล้องไปแป๊บนึงมือไปโดนกล้องค่ะเนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ เนาะขอบคุณท่าน AI ด้วยขอบคุณครับ เอามาเปรียบเทียบกับกฎเกณฑ์คล้ายกับ ครีเอเตอร์เหมือนกันใช่ค่ะนะบางกฎเกณฑ์ก็ ไม่ได้ทำเองค่ะเนาะไม่ได้ทำเองค่ะส่วนใหญ่วันศุกร์นะคะจะไปซื้อตลาดแต่เมื่อกลางวันก็มีอะไรนะซุกี้อยู่ค่ะอยู่ในหม้อถ้าหิวทักทายคุณพูนวิพัฒน์สวัสดีค่ะนะคะพี่หวานก็มาสวัสดีค่ะสวัสดีทักทายพี่หวานค่ะแล้วพี่หวานก็เพิ่งลงเวทีก็ตังคูณจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณยายนางด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะเนาะขอบคุณ AI ด้วยนะคะเนาะที่ส่งเพื่อนๆแวะมาทักทายส่งกำลังใจให้อ้อยขอบคุณมากๆแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะเนาะ มีครอบครัวอยู่ที่เชียงใหม่อำเภอแม่ริมค่ะเนาะมาเปิด กิจการอู่ซ่อมรถที่เชียงใหม่ค่ะเนาะน้องเนี่ยเปิดให้แน่เปิดให้เนี่ยเปิดให้เนี่ย จะเอาไหน อันนี้ไหม นะคุณพิพัฒน์บอกว่าสวัสดีครับพี่อ้อย น่าจะเป็นน้องหรือว่าพี่ก็ไม่แน่ใจนะคะอ้อยก็อายุ46เนาะ ไม่แน่ใจว่าเป็นพี่หรือเป็นน้องนะคะ คุณนิคมก็หลองค่ะนะคะ วันนี้ได้มาเจอกันแล้วนะคะเนาะน้องคุณพิพัฒน์ว่าตอนเป็นรายการแรกของผมเลย คือรายการพายมิเตอร์อายุ12ขึ้นไปดีกว่าไปทำอย่างอื่นนะคะ ใช่ค่ะน้องคุณพิพัฒน์ใช่ค่ะเนาะน้องนางบอกว่ามาค่ะมาค่ะกำลังกินข้าวอยู่ค่ะ กินข้าวไก่ทอดหนักมาไม่เป็นไรค่ะเพราะคิดอยู่ว่าจะเปิดหรือไม่เปิดดีเน็ตไม่ค่อยดีค่ะ วันนี้พี่อ้อยไปบ้านใครก็เน็ตไม่ค่อยดีเนาะ ไปบ้านนาโพสไปบ้านพี่ก็จะขึ้นเป็นรอบเป็นรอบบางคนก็ไม่ได้ขึ้นนะคะเนาะต้องขอโทษอภัยด้วยที่ไม่ได้แวะไปส่งกำลังใจนะคะเนาะ น้องคุณพัฒน์ก็บอกพี่เรื่องดีผมมาส่งกำลังใจครับผมสวัสดีทักทายพ่อใหญ่สงกรานต์ค่ะ สวัสดีทักทายค่ะเนาะขอบคุณมากค่ะที่แวะมาทักทายกันนะคะพี่หวานบอกขอตัวไปต่อนะคะ ขอบคุณค่ะคุณพี่หวานไปแล้วค่ะ ไม่ทันแล้ว ป้าทิพย์ก็ทักทายยายนางสวัสดีค่ะยายนางนะคะยายนางก็ทักทายคุณนิคม สวัสดีค่ะคุณนิคมนะคะป้าทิพย์ก็ทักทายน้องนางสวัสดีกีฬานะคะ ส่วนใหญ่เนาะจะเข้าไปเจอนะคะเนาะเพราะว่าจะขึ้นหน้าฟีดนะคะกับสตอรี่นะคะเนาะพี่หวานก็ทักทายคุณนิคมเช่นกันสวัสดีค่ะนะคะ คุณนิคมก็ทักทายพี่หวานไป